สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวร้อยเอ็ดกับช่องข่าวกมลเคเบิลทีวีและติดตามรับชมในทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด New ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม วันนี้พบกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดจัดโครงการประชุมสัมมนาเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมสัมมนาเชิงวิชาการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและมอบเกียรติบัตรให้สถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทยโดยมีนายอินสอนอุ่นใจท้องถิ่นจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ดำเนินการกิจกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดการขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมเป็นต้น ซึ่งจะเป็นการตอบสนองความต้องการของประชาชนพร้อมมอบเกียรติบัตรให้สถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอรำวงมหาดไทยเพื่อคนไทยในสถานศึกษาสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หกสิบห้า แห่ง ทั้งนี้ภายในกิจกรรมได้มีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู เพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาร่วมกันในการให้บริการสาธารณะเพื่อแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของประชาชนในชุมชนท้องถิ่นและพัฒนาองค์ความรู้ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องรวดเร็วเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนต่อไป
ได้รับแจ้งจากกระทรวงมหาดไทย เกี่ยวกับนโยบาย การเพื่อส่งเสริมปลูกฝังศิลปะวัฒนธรรมไทย เจ็ดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
ต้านและลดทุจริตด้วยกลไกสหยุทธ ตามประเด็นที่สิบ ก็ ครับในโอกาสนี้นะครับขอกราบเชิญท่านผู้แทน
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผู้ลงนามทุกท่านด้วยค่ะ
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดประชุมเตรียมการจัดกิจกรรมประกวดข้าวหอมมะลิเน้นความหอมในสถาบันเกษตรกรจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประกวดข้าวหอมมะลิในสถาบันเกษตรกรของจังหวัดร้อยเอ็ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ห้องประชุมชั้นสามศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดโดยปัจจุบันผู้บริโภคพบว่าความหอมของข้าวหอมมะลิไทยลดลงสาเหตุคือความต้องการตลาดที่มากกว่าผลผลิตและราคาข้าวหอมมะลิที่สูงกว่าข้าวหอมพันธุ์อื่นๆรวมถึงมีการใช้สารเคมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดจึงได้มอบนโยบายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการประกวดข้าวหอมมะลิจากแปลงปลูกของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมีหลักเกณฑ์การให้คะแนนจากลักษณะทางกายภาพและความหอมของข้าวหอมมะลิซึ่งผลจากการประกวดในครั้งนี้จะนำไปสู่การค้นหาระบบการปลูกข้าวที่ให้กลิ่นหอมในระดับเพื่อส่งเสริมให้สมาชิกผู้ปลูกข้าวหอมมะลิในสถาบันเกษตรกรที่อยู่ในความส่งเสริมของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีพัฒนาการเพาะปลูกข้าวหอมมะลิให้มีคุณภาพดีและมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของข้าวหอมมะลิในพื้นที่เพาะปลูกของจังหวัดร้อยเอ็ดและให้การผลิตและการตลาดข้าวหอมมะลิได้เติบโตกว้างขวางยิ่งขึ้นต่อไป
จริงแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะในกรณีที่แบ่งคะแนนออกมามันเท่ากันเนี่ยอาจจะต้องไปถึงขั้นที่ว่า ไปหุงแล้วก็ไปรู้ตรงหรือเปล่าว่าทาง ต่างประเทศเนี่ยอย่างเช่นประเทศอินเดียเนี่ย งดส่งข้าวความร่วมมือของ กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ข้าวหอมมะลิเนี่ยนะครับในฤดูการทำนาเนี่ยนะครับแล้วก็เราคาดว่า ไม่ ไม่มี ไม่มีตรงไหนที่ขาดฝนมันอาจจะมีในโซน
พุทธิพงศ์แล้วก็หัวหน้าส่วน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคณะทำงานชุดนี้นะครับผม
คณะกรรมการประกวดข้าวหอมมะลิในสถาบันเกษตรกรของจังหวัดร้อยเอ็ดนะปีการผลิตสองจังหวัดใช่ไหมเป็นเลขานะ ต้องขอ อนุเคราะห์อนุญาตให้ทางท่านสกรได้เรื่อง ติดตามผลการปฏิบัติตามมติยังไม่มีครับเอาไปที่ระเบียบ
ท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านรอง ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชูศักดิ์
ก็ก็ไม่ไม่ถือว่าขาดน้ำก็น่าจะทำให้ผลผลิตของโครงการนี้ประกอบไปแล้วก็ทำให้ เกษตรกรของเราได้รับชื่อเสียงว่าทำข้าวหอมอันนี้ หอมน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับหอมมากหอมปานกลางหอมน้อยเพิ่ม มูลค่าหรือว่าเพิ่ม อะไรอะคุณภาพของเราเข้าทันว่าเดือนธันวาคมนี้ข้าวคงจะทันนะ นะครับก็คิดว่าปีนี้ข้าวเราในลักษณะของแบรนด์แบรนด์ของร้อยเอ็ดของเราที่ประกันความหอมติดที่ถุงเลยของกลุ่มไหนได้
ต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดถวายการต้อนรับคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าหนตะวันออก วันนี้เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกานายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการถวายการต้อนรับคณะกรรมการโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าหนตะวันออกเพื่อติดตามและประเมินผลการดำเนินโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าของจังหวัดร้อยเอ็ดได้แก่บ้านอุ่มเม่าวัดอุ่มเม่าหมู่ที่หนึ่งตำบลเหล่าหลวงอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดโดยได้รับความเมตตาจากพระราชพัฒนวัชรบัณฑิตรองประธานกรรมการปฏิบัติหน้าที่แทนประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนหมู่บ้านรักษาศีลห้าพร้อมคณะ โดยมีพระเทพวชิรวิมลเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดพระเถรานุเถระหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการอำเภอผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านนักเรียนและประชาชนชาวอำเภอเกษตรวิสัยร่วมในกิจกรรมณวัดอุ่มเม่า บ้านอุ่มเม่าหมู่ที่หนึ่ง ตำบลเหล่าหลวง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด การขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้าของจังหวัดร้อยเอ็ด ตั้งแต่ริเริ่มโครงการมาจนถึงปัจจุบัน จังหวัดร้อยเอ็ด ได้มีการบูรณาการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าร่วมกับคณะสงฆ์ส่วนราชการสถานศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคีเครือข่ายในภาคส่วนต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานร่วมกันมาโดยตลอด อีกทั้งคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ได้ขับเคลื่อนโครงการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ มาเป็นลำดับ มีการตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกปี และสนับสนุนคณะสงฆ์ในการขับเคลื่อนภารกิจ ตามโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าอย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาหมู่บ้านชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยยึดแนวหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมการสร้างอาชีพบนพื้นฐานหลักคุณธรรม พัฒนาตนเองด้วยหลักศีลห้า เพื่อความกินดี อยู่ดี และความสงบสุขในชุมชน เป็นหมู่บ้านที่มีความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน โดยจะบูรณาการเข้ากับโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งหมู่บ้านยั่งยืนของกระทรวงมหาดไทยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ปิดท้ายข่าววันนี้ที่ร้อยเอ็ดจัดการแข่งขันเลดี้คัพครั้งที่แปด แม่หญิงเตะฟุตบอล วันนี้นายชัยยามาลาเภาอายุ สี่สิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบหก หมู่ที่ หก บ้านโคกนางงาม ตำบลหนองตะไก้ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด มีแนวความคิดอยากเห็นเด็กๆในชุมชน ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่เสพยาเสพติด จึงจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลขึ้นในชุมชน โดยตกแต่งทุ่งนาเป็นสนามหญ้าฟุตบอลข้างบ้าน ขนาด สามสิบคูณห้าสิบ เมตร จัดการแข่งขันฟุตบอลผู้หญิงชื่อแม่หญิงเตะฟุตบอล แข่งขันวันเดียวจบ มีน้องเยาวชนเป็นผู้หญิงจากหลายอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์สมัครเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน สิบสอง ทีม อายุระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบ ปีแพ้คัดออก รางวัลที่หนึ่ง ได้เงินรางวัล สามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัล รางวัลที่สอง ได้เงินรางวัล สองพัน บาท และรางวัลที่สาม ได้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาท ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องกมลเคเบิลทีวี และติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ดิฉันวิภาวันพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ